ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์อายุรเวชฉัตรวณิชพวงมาลัยนะคะ วันนี้เรามาถ่ายทำเรื่องของการคั้นใบมะขามสดที่คลินิกบ้านหมอชอนของเรานะคะ ใบมะขามสดเนี่ยมีสรรพคุณในการฆ่าเชื้อโรคในตัวเรา สรรพคุณในทางยาคือชำระล้างลำไส้ให้สะอาด ทำให้ร่างกายเราปลอดเชื้อโรค ร่างกายเราก็จะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา แล้วสามารถทำให้โรคโควิดที่ระบาดอยู่ขณะนี้ติดเรายากนะคะ ขั้นแรกนะคะ วิธีคั้นใบมะขามเนี่ยค่ะ เป็นใบมะขามเปรี้ยวนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ มะขามเปรี้ยวอันนี้เนี่ยเวลาเอามาคั้นเนี่ยมันจะคั้นยากมาก เราจะใช้1กำมือใหญ่ๆ ใช้ได้ทั้งกิ่งแบบนี้ก็ได้ หรือเฉพาะรูดเอาแต่ใบนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เราจะรูดเอาแต่ใบเนี่ยก่อนขั้นแรกเอามาประมาณ1กำมือใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ชั่งดู เราจะได้อยู่ประมาณ150 กรัมนะคะ ขั้นแรกคือเราจะต้องเอามาปั่นก่อน เพราะว่าตัวนี้ถ้าเรามีครกธรรมดาก็ได้นะคะ ขอแบ่งนิดหนึ่งเพราะว่ามันเครื่องมันเล็กนะคะ ก็ปั่นก่อนให้มันแหลกนะคะ เราก็จะแบ่งส่วนที่เราปั่นได้แบบนี้นะคะ ออกมาก่อน ที่มันแหลกแล้วก็แยกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ปั่นใหม่จนฝ่ามันแหลกออกทั้งหมด พอเราได้ละเอียดมาหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมเหล้าค่ะ เหล้าขาว เหล้าขาวเนี่ย ถ้าเราจะวัดจากโบราณเนี่ย เราจะใช้วัด จากช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณ8ช้อนโต๊ะ ใน8ช้อนโต๊ะนี่ก็คือถ้าเทียบเป็นซีซีอันนี้นะคะ ก็คือ75ซีซีนะคะ75ซีซีเสร็จแล้วเราก็มาใส่ ในใบมะขามที่เราปั่นไว้แล้ว นะคะ คนๆสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาเข้าเครื่อง คั้นแยกกากอีกครั้งหนึ่ง จะได้น้ำมะขามที่คั้นเหล้าออกมาแบบนี้นะคะ สีจะเขียวสวยงามมาก เวลา 11 โมงถึงบ่าย 3 เป็นเวลาที่อากาศร้อนกำลังดีนะคะ ทาน1ครั้ง พรุ่งนี้ทำอีก1ครั้งหรือนี้ทำอีก1ครั้ง ถ้าเรากิน3วันติดต่อกัน หลังจากกินเสร็จแล้วให้คุมโปงนะคะ เอาผ้าห่มคุมโปงหนาๆ ให้เหงื่อมันออกให้ท่วมตัวนะคะ ก็จะทำให้น้ำมะขามที่คั้นเหล้าเนี่ย ไปฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในร่างกายเดิมของเราอยู่ชำระเชื้อโรคนี้ให้ออกไปทำให้ภูมิต้านทานเราแข็งแรง เราก็จะติดโรคโควิดยากกว่าคนอื่นนะคะ น้ำมะขามคั้นเหล้าบางคนคิดว่ามันอาจจะเมานะคะฉันแพ้เหล้าอะไรเงี้ยนะคะ ตัวของหมอฉัตรเองเนี่ยเป็นคนที่แพ้เหล้ารุนแรงนะคะ คือแพ้ถึงขนาดเลือดน้ำดาวออก แต่ว่าเวลาใส่มะขามแล้วลองทานดูเนี่ยปรากฏว่าไม่แพ้เลย แล้วก็ดื่มได้สบายนะคะ รสชาติจะเปรี้ยวๆนะคะ หอมๆนะคะ ตัวนี้แค่นี้เองค่ะ วันหนึ่งเราก็จะทานติดต่อกัน3วันนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการคั้นน้ำมะขามนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็จะพบกันตอนที่2ก็คือน้ำตรีผลาค่ะ สวัสดีค่ะ